ถ้าพูดถึงอนิเมะที่ไม่มีภาคต่อเนี่ยมันก็มีอยู่มากมายหลากหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น No Game No Life High School of the Dead Nisekoi อะไรทำนองนั้นใช่ไหมล่ะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนน่าจะมองข้ามและลืมไปแล้วครับ ที่ไม่มีภาคต่อมานานเหมือนกันเนี่ยก็คืออนิเมะอย่างเรื่องโนรากามิอาราโกโตะหรือในชื่อภาษาไทยครับเทวดาขาจร หรือใครจะเรียกเทพยาจกเทพห้าเย็นก็ได้นะครับโดยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆ และเฝ้ารอเฝ้าคอยมานานว่าเมื่อไหร่นั้นจะมีภาค 3 กับเขาสักที และถึงแม้ว่าตอนนี้ครับวันเวลาจะล่วงเลยไปมากกว่า 10 ปีแล้วเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังไม่มีประกาศภาคต่อครับ และถ้าถามว่าทำไมนะเหรอ มันก็มีเหตุผลอยู่ประมาณ 2-3 ข้อครับที่อนิเมะเรื่องนี้ไม่สามารถมีภาคต่อได้ ข้อที่ 1 ครับซีซั่น1 กับซีซั่น2 ครับทำยอดขายแผ่น Blu-ray หรือว่า DVD เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลยครับยังไม่ถึง 5,000 แผ่นเลยนะ 2 ภาครวมกันเนี่ยซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน้อยครับในวงการอนิเมะหรือว่าอุตสาหกรรมนี้นะเพราะเท่าที่ดูจากตัวงานครับคุณภาพมันดีเกินไปที่ยอดขายแค่นี้จะคุ้มทุนสำหรับสตูดิโอนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สตูดิโอตัดสินใจไม่ทำอนิเมะเรื่องนี้ต่อก็คือตัวต้นฉบับนั้นพักบ่อยเหลือเกินครับมังงะที่เขียนโดยอาจารย์อาดาจิโคตะเนี่ยแกมีการพักตีพิมพ์เป็นระยะระยะครับแล้วก็พักยาวสุดเนี่ยถึง 2 ปีนะครับก่อนที่ตัวมังงะจะถูกตัดจบในปี 2024 คือเขาเลี้ยงกระแสไม่ไหวแล้วก็ตัวอาจารย์ก็พักบ่อยซะเหลือเกินนะครับเลยทำให้ตัวอนิเมะซีซั่น2เนี่ยไม่ได้รับการต่อยอดให้ไปถึงซีซั่น3นั่นเองนะและถึงแม้ว่าต้นฉบับมังงะจะจบลงในปี 2024 ครับแต่ก็ยังไม่มีการรีบต่อยอดไงมันก็เลยทำให้เราพอมองภาพออกว่าหลังจากนี้ก็น่าจะไม่มีภาคต่อนั่นเองนะครับและถึงแม้ว่าจะมีงานยาโตะเดย์ฉลองครบรอบ 10 ปีในวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาในปี 2024 นะครับก็ไม่ได้มีการประกาศโปรเจกต์ฉลองครบรอบ 10 ปีโดยการประกาศซีซั่น 3 อะไรเลยแต่อย่างใดนะนั่นเองครับมันเลยเป็นไปได้มากว่าอนิเมะเรื่องนี้น่าจะไม่มีภาคต่อแล้วในชาตินี้ครับแต่ก็ต้องมารอดูรอลุ้นกันอีกทีนะครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยก็เว้นไปนานเหมือนกันนะก็เอากลับมาทำใหม่แต่ถ้าส่วนตัวนะครับผมคิดว่าถ้าเรื่องนี้จะกลับมาใหม่เนี่ยก็ไม่น่าจะใช่งานจากสตูดิโอโบนอีกต่อไปแล้วครับน่าจะเป็นเจ้าอื่นที่อยากหยิบยกไปทำนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับอยากให้เรื่องนี้มีภาคต่อหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะ